สวัสดีครับ ผมนินจาจากโคโนฮะ วันนี้ได้รับภารกิจระดับ S นะครับ ที่จะต้องไปตามตัวคนขายส้มโอนะฮะที่หมู่บ้านซึนะคาคุเระ ตอนนี้ผมต้องออกไปนอกหมู่บ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่าฮะผมปั้นจั่นเองนะครับผมวันนี้การ์ตูนนะฮะสุดรักของผมนั่นเองนะฮะหนังสือการ์ตูนที่ผมสะสมไว้นะฮะนั่นก็คือ นินจาคาถา โฮโฮโฮนะฮะอ่าเป็นนารูโตะนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็สะสมได้มาประมาณสองสามปีแล้วนะครับสำหรับเรื่องนารูโตะนะฮะที่ผมชื่นชอบเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายๆคนนะฮะสำหรับใครที่ไม่มี มีความฝันนะฮะแต่ว่าโดนคนเหมือนแบบว่า บอกว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ยแต่ว่าถ้ามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะฮะวันหนึ่งก็จะทำสำเร็จขึ้นมาเหมือนนารูโตะนั่นเองครับแน่นอนครับผมนะฮะเพราะว่านินจาคาถาเนี่ยนะฮะคือผมเนี่ยไปดูการ์ตูนนะฮะช่องเคเบิลเนี่ยนะครับไปดูไปครั้งที่ต่างจังหวัดไปทัวร์คอนเสิร์ตตอนนั้นนะฮะได้ดูตอนนั้นคือเขาเปิดยาวเลยครับทั้งวันทั้งคืนผมก็ระหว่างจะไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็ดูไปโอ้โหยาวเลยจนรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้มันสนุกดีเพราะว่าหลังจากดราก้อนบอลเนี่ยก็ไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนที่ทำให้ผมประทับใจได้เลยนะฮะสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบตัวของนารูโตะนะครับที่จริงผมชอบทุก character ของตัวนารูโตะอย่างนารูโตะนี่เขาก็จะเป็นนินจาที่มุ่งมั่นนะฮะถึงแม้จะใจร้อนแล้วก็วู่วามแล้วก็ไม่รอบคอบนะครับก็แต่ว่าความความเชื่อมั่นความเสียสละเนี่ยมีสูงมากอยู่ในตัวเขานะฮะครับผมก็สุดท้ายนะฮะฝากถึงผู้คนที่ชื่นชอบการ์ตูนนารูโตะนะครับก็ยังไงก็ดึงเอาความความดีนะฮะแล้วก็ character ของตัวละครที่มีความมุ่งมั่นหรือว่ามีความรู้รอบคอบเอามาใช้ adapt กับชีวิตประจำวันการทำงานได้นะฮะอยู่ที่เราจะปรับใช้แล้วดึงดึงมันมาใช้ยังไงมากกว่านะครับ เอาละครับฝากไลน์แฟนๆรายการ Knock Out ด้วยนะครับใครชื่นชอบนารูโตะนินจาคาถาโฮโฮโฮนะฮะ <laughs> ยังไงฝากติดตามผมด้วยนะกันแล้วก็เชียร์ผมด้วยนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่าชนะเราได้อะไรแต่ว่าอยากชนะโยชิมากเลยนะฮะ <laughs> ยังไง กดไลค์ผมด้วยครับไปแล้วครับ ฮู้ อ๋อโอเคครับ ครับผม